วันนี้มีร้านอาหารบ้านๆมาแนะนำ
เอสคาราบาวก็มากินแล้วนะครับร้าน
ร้านชานเมืองทุ่งสงตั้งอยู่ถนนยุทธศาสตร์เจ็ดทับหนึ่งเจ้าของร้านใจดี friendly ครัวเขาจะตั้งอยู่หน้าร้าน ใครเดินเข้าร้านก็จะเจอเจ้าของร้านผัดกับข้าวอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ ร้านเขาจะเป็นเมนูแบบบ้านๆเมนูมีให้เลือกโคตรวัตถุดิบของทะเลแบบสดๆจากชาวบ้านลุ่มน้ำปากพนังดูรายการอาหารในเมนูแล้วบอกเลยว่าสั่งไม่ถูกเลยอันนู้นก็น่ากินอันนี้ก็น่าใจลึกๆเสียดายปลาอินทรีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้สั่งมาลอง
เยอะ ผม ในใจ พักจานนี้เมนูนี้ก็เรียกอะไรครับ
อ่าเป็นผักเนอกนะคะทางร้านจะจัดไว้ให้กับลูกค้าทุกโต๊ะค่ะ
กี่บาทนะ
ฟรีค่ะ
โอ้พี่เลยนะเมากันได้ <laughs> อยากมากินหมาเลยเมนูเนี้ยเขาเรียก
อันนี้น้ำพริกแมงดาสะตอเผาค่ะ
โอ้เท่าไรครับเนี่ย
อันนี้ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
กุ้งพัดกะปิ สตอ
สตอ
กี่บาทครับ
สองร้อยห้าสิบ
โอเค
ค่ะ
หอมหอมหอมเคยครับเมนูนี้ถ้วยเท่าไหร่ครับ
เอ่อตัวนี้สามร้อยค่ะ
แกงส้มผักรวมนะ
ใช่ค่ะ
ไข่ดอกแครเลย
จะมียอดพร้าวปักบงออดิบนะคะดอกแคค่ะ
เมนูนี้ครับมาทุกโต๊ะต้องสั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เป็น signature ของร้านค่ะ
เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
หมูสามชั้นทอดเกลือค่ะ
โอ้ยกรอบๆอย่างนี้เลยครับ จานอะไรครับเนี่ย
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
ตามด้วยเมนูนี้ครับ หอมน่ากินมากน่าจะกรอบกรึบเลย อันนี้เขาเรียก
อันนี้ปลาสายทอดกรอบค่ะ
จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยห้าสิบค่ะ
นี่ดูดูดูน้ำดูน้ำจิ้มเขาก่อนครับนี่ครับทำเองนะครับน้ำจิ้มสดๆร้อน
ใช่ค่ะน้ำจิ้มเราจะทำแบบเอ่อจานต่อจานค่ะ
ๆไม่ไหม้เลยนะ
ไม่ไม่เลยค่ะ
มาร้านนี้ต้องสั่งเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียก
แกงคั่วไก่บ้านค่ะ
โอ้ย
โละโละกระดูกค่ะมีแต่เนื้อ
ขนาดนั้นเลยนะครับนะเครื่องแกงทำเอง
ใช่ค่ะ เครื่องแกงตำเองค่ะ
โอ้นี่ดูผักกูดโรยแบบแบบจุกๆนะครับนะเท่าไรครับ
อันนี้ส้มโรยค่ะ
วิทนไม่ไหวครับเดี๋ยวต้องกินกับข้าวถ้วยร้อนๆครับกับขอบคุณหมาครับ ครับ โอ้นะครับ โอ้ยหมูทอด
น้ำพริกแมงดาเด็ดมาก รับประทานคู่กับมะระนะความเค็มของน้ำพริกตัดกับความขมของมะระได้ลงตัวพอดี
กินต่อหมก
ทางร้านจัดปริมาณน้ำพริกมาก็ค่อนข้างเยอะเลย สั่งน้ำพริกแมงดาที่นี่เขาจะจัดมาคู่กับสตอของโปรดผมเลย
อืม
มีแค่น้ำพริกแมงดากับสตอหมกกับข้าวสวยร้อนๆก็อิ่มท้องแล้วครับ
ร้อน
กุ้งที่นี่เขาก็สดสดจริงๆ เอามาผัดกับกะปิสตอนะรสชาติมันนัวเข้ากันมากเลย
เอออ้วนอ่ะ อ้วนหยบเลยกินเนาะ ชอบมั้ง
ปลาดุกทะเลก็หากินยากมากนะสมัยส่วนใหญ่ผมไปกินแกงส้มก็เจอแต่ปลากระพงสำหรับตัวที่ผมรีวิวนี้มีไข่รสชาติของไข่มันกรุบกริบกรอบกรอบกรุบกริบในปากเมนูคั่วกลิ้งไก่บ้านที่นี่ก็บอกเลยนะว่าอย่างเครื่องแกงนี้น่าจะเป็นสูตรปักใต้แท้ๆมีผสมเครื่องราพริกไทยกินชาตินี้เผ็ดยันชาติต้องจัดปลาทรายทอดกรอบมาตัดเผ็ดเขาใช้น้ำมันใหม่ๆทอดโคตรกรอบฟังเสียงเอาเองผู้ชม
ด้วย มันล้วน หน้า อร่อยมากเนี่ย กินได้ทั้งตัวเลยเนาะตัว
ขอให้โคชินผากินนี่อ่าช่องของโคชินนี่ ดังทั่วทั่วประเทศทั่วโลกทั่วจักรวาลเงินทองไหลมาเทมาเฮงเฮงปังปัง ค่ะ
ขอบคุณครับ
เยี่ยมค่ะ